จริงๆมันคือร้านข้าวแดงแกงใต้นะ คือร้านนี้นะ
ใช่ไหม
อืม แดง
โอเคเรา มาจอดอยู่ที่ร้านข้าวแดงแกงใต้เพื่อนๆเฮ้ยช่วงเที่ยงรถเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านนะ อ่ะเราจอดรถแล้ว ข้าวแดงแกงใต้เพื่อนๆบรรยากาศ โอ้ลูกค้าเต็มร้านเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปส่องข้าวหน่อย ป้ายร้าน ข้าวแดงแกงใต้อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่องข้าวหน่อยลูกค้าเยอะเลย นี่มุม โอ้ของฝากเพียบเลยเนี่ย อ่ะดูของฝากก่อนของฝากก่อน กระเทียมโทน แกงกะทิเครื่องแกงเพื่อนๆ แกงใต้ ปลาดุกล้าเนี่ย กุนเชียง มีน้ำหอมด้วย โอ้บรรยากาศลูกค้าเต็มเลยเพื่อนๆ ลูกค้าเต็มร้านเลย กระเป๋าลับ ม่วงกวน มีขนมจีนเนาะเดี๋ยว ชมบรรยากาศ ขนมจีนมีบ่ ขนมจีนมีไหม อ๋อ ขนมจีนไม่มี เออ เดี๋ยวส่งหม้อหน่อยส่งหม้อหน่อย เราเอาอะไรดีเนาะเดี๋ยว กับข้าวเยอะๆเลยเพื่อนๆข้าวแดงแกงใต้ สวีชุมพรสวี เดี๋ยวนะครับเลือกไม่ถูกเลยเอาอะไรดีเนาะ อืม เราก็เลือกไม่ถูก ราดนะเดี๋ยว นี่อะไรเนื้อหรือหมูเนี่ย เนี่ย เอาเนี้ย เนื้อเนื้อ เดี๋ยวนะ เราได้เนื้อแล้ว เนื้อแล้วเราก็ เออ เอาไข่ เอาแล้วก็ราดไอ้นั่นน่ะผัดผักโอเคราดเลยโอเคนะลองดูก่อนลองดูก่อนจ้ะ โอ้ร้านใหญ่มากเลย ข้าวแดงแกงใต้เพื่อนๆอ่า เลือกนั่งตรงไหนก็ได้อ่ะ จานเอ๊นั่งอยู่ไหนเนาะ โอเคเดี๋ยวคิดที่เดียวรวมมันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรา จานไปวางก่อน โอ้นี่เราได้มาแล้วเพื่อนๆ ข้าวแดงแกงใต้จานเอ๊ได้ผักมาแล้ว โอ้ร้านใหญ่บอก โอ้ นี่ขอบคุณจานเอ๊นะจัดผัก
สั่งไปแล้วน้ำเปล่า
น้ำเปล่าหรอกน้ำเปล่า โอ้ลูกค้าเยอะเลยเพื่อนๆมีของฝากซื้อของฝากครับเนี่ยใช่ อ่ะ อืม เบียร์ได้ช้อนอ๋อนี่ช้อน โอ้ ร้านก็แจ๋วจริงๆเพื่อนๆ แจ๋ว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  ชมบรรยากาศไปด้วยมีห้องแอร์ด้วย มีอะไรอีกอ่ะเอามีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ผมก็มาเอง โอเคครับ
โอเคมีห้องแอร์ด้วยเออข้าวแดงแกงร้อนเพื่อนๆ เอ๊บรรยากาศสวยงาม มีห้องแอร์ อืมมีห้องแอร์โอ้ บรรยากาศดีมาก นี่ข้างหลังนะฮะเป็นแนวสวนธรรมชาติ ห้องน้ำ มีห้องแอร์แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะลูกค้า เออร้านใหญ่ร้านใหญ่ ชมบรรยากาศด้านหน้า หน้าร้านหน้าร้าน เออว่ะ เช็คอินด้วยด้วยเอออ่ะ จานเอ๊ะทานแล้วเดี๋ยวเรา ดูบรรยากาศหน้าร้านหน่อยโอ้ อำเภอสวีเพื่อนๆ เส้นฝั่งโน้นจะไปพัทลุงสุราษฎร์ ฝั่งนี้ขึ้น ชุมพรเข้ากรุงเทพ นี่บรรยากาศ หน้าร้านนั่ง นอกดาวข้างนอกนะฮะแล้วก็ห้องแอร์ โอ้ทำได้สวยทำได้สวยเอ๊ะ ชื่อร้านก็เก๋ไก๋นะ นะ ข้าวแดงแกงใต้ ข้าวแดงแกงใต้ ข้าวแดงแกงใต้นี่คือเม็ดข้าวก็เป็นเม็ดเม็ดข้าว ก็กล้องใช่ไหมพี่ โอเคอ่ะลุย หิวแล้วครับเพื่อนๆหิวแล้ว ค้าเยอะแยะเลยเพื่อนๆนะแวะเลยนะฮะข้าวแดงแกงใต้ไปฝั่ง จังหวัดสุราษฎร์แวะได้เลยอำเภอสวีอำเภอ อำเภอสวี ชวีชุมพรนะฮะโอเคเราทานข้าวขอบคุณครับไป